สรุปผลการปฏิบัติงาน นางชนัญญา โพธิ์แก้ว ครูกศน.ตำบลหนองเหล่า สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี บริหารงานโดยนายทวีชัย ศรีลับศรี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอม่วง 30 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ 1.1 ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้งกศน.ตำบลหนองเหล่าที่ตั้ง ตั้งอยู่ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล่าหมู่ที่ 11 บ้านหนองเหล่า ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ลักษณะเป็นอาคารหนึ่งชั้นและมีความเป็นเอกเทศ พื้นที่ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี มีจำนวน 15 หมู่บ้าน สกร.ตำบลหนองเหล่ามีการสร้างจุดปักหมุดในบริการ Google Map เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถค้นหาได้อย่างง่ายและสะดวก จำนวนบุคลากรจำนวน 2 คนประกอบด้วยพนักงานราชการ 1 คนครูศูนย์การเรียนชุมชน 1 คน มีลักษณะการใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาจากอบต.หนองเหล่ามีจุดให้บริการอินเทอร์เน็ตประชารัฐตามนโยบาย 1 จุด ซึ่งมีความพร้อมและเหมาะสมในการให้บริการผู้มาใช้บริการ มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ไว้บริการรวมถึงการบันทึกรายการในสมุดคุมครุภัณฑ์ ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยจำนวน 6 คนต่อวัน ผู้เข้ารับบริการสกร.ตำบลหนองเหล่าเฉลี่ยจำนวน 6 คนต่อวันจำนวน 240 คนต่อเดือน มีคณะกรรมการกศน.ตำบลให้ดำเนินการตามคู่มือการดำเนินงานกศน.ตำบลจำนวน 21 คน มีการรายงานข้อมูลการปฏิบัติงานในระบบ DMIS ตามไตรมาสที่ 1 และ 2 ครบเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ตามคำรับรองการปฏิบัติราชการจำนวน 6 ภารกิจ 36 กิจกรรม โครงการดำเนินงานสำเร็จตามเป้าหมายและทันกำหนดเวลาตามแผนปฏิบัติการ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานสกร.กำหนด ครูกศน.ตำบลต่อนักศึกษา 40 คน ดำเนินการได้จำนวน 66 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับนักศึกษา การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์บันทึกการเรียนรู้และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษาและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป ในภาคเรียนที่ 2/2566 นักศึกษาลงทะเบียน 66 คน เข้าสอบปลายภาคเรียน 64 คนคิดเป็นร้อยละ 96.97 นักศึกษาร้อยละ 100 ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ มีการช่วยเหลือผู้เรียนมีบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครู มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของนักศึกษา จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือ มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหา ยาเสพติดและอบายมุขของสกรตำบลหนองเหล่าภาคเรียนที่ 2/2566 ร้อยละ 80 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมีความใฝ่รู้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ 2/2566 ตามเกณฑ์ 4 ภาคเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ลงทะเบียน 10 คนจบการศึกษาทั้งหมด คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบัน ลงทะเบียน 195 คน เข้าสอบ 189 คน คิดเป็นร้อยละ 96.92 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย งานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโครงการด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 20 โครงการเป้าหมาย 515 คนจัดได้ 541 คนคิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการส่งเสริมสุขภาวะอนามัยห่างไกลจากโรคระบาดเป้าหมาย 25 คนจัดได้ 30 คนคิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการพัฒนาสังคมและชุมชนศึกษาแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี เป้าหมาย 4 คนจัดได้ 6 คนคิดเป็นร้อยละ 100 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 1 คนจัดได้ 2 คนคิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชนห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านมีผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยทั้งหมด 5 กิจกรรมหลักเป้าหมาย 256 คนจัดได้ 706 คนคิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพช่างพื้นฐานหลักสูตรช่างฝ้าเพดาน กลุ่มสนใจอาหารขนม กลุ่มสนใจการถนอมอาหารและแปรรูปอาหาร การทำหมูพวง มีผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพทั้งหมด 8 กลุ่ม เป้าหมาย 53 คน จัดได้ 61 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายผลการดำเนินงานผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดเป้าหมาย 302 คนผลการดำเนินการ 706 ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย 1 แหล่งเรียนรู้สกรตำบลหนองเหล่า 2 แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 3 แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งสิ้น 19 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนรวมทั้งสิ้น 19 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนดำเนินการงานตามนโยบายเร่งด่วนได้ทั้งสิ้น 32 ภาระงาน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน การสร้างแรงจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของครูกศน.ตำบลหนองเหล่าโดยใช้กระบวนการ PDCA ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ผลการดำเนินงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจำนวนทั้งหมด 31 ภาระงาน